สมรักเดือดเล่านาทีตงตงง้างมือจะตบเบสลูกสาว ผมเห็นคาตา จากกรณีทางเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอย หนึ่งร้อยแปด ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนา ทำชาวเน็ตนั้นสงสัยอีกแล้วว่า ทำไมรูปคู่หายหมดนะ ผู้หญิงก็อันฟอลแฟนละนะ แค่งอนแน่ๆ ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น ผุดชื่อย่อมาเป็นจำนวนมาก เช่น คู่รักพ่อนักมวยแน่ๆ ก็พูดตรงๆ ฉันว่าฉันสอบผ่าน รอบนี้ตรงๆ เอ้ย จริงๆ สมัยหนึ่งคลั่งรัก บอกตรงๆบออันฟอลโล่ตอตอลบรูปคู่ออกหมด แต่ตอตอยังฟออยู่ โซเชียลจับพิรุธว่าดีแล้วที่เลิก ผู้ชายคือตอนรักคือเห่อสุดอะไรสุด ทำอะไรผู้หญิงก็น่ารักไปหมด พอหมดรักคือแสดงออกชัดเจนมาก ผู้หญิงยังดูเหมือนเดิม คิดว่าผู้หญิงควรได้เจอผู้ชายที่ดีกว่านี้ ซึ่งชาวเน็ตส่วนมากก็พุ่งเป้าไปที่คู่รักของเบสรักวนี และตงตงกฤษกร เพราะก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือประเด็นเลิกราอยู่บ่อยครั้งต่อมาสาวเบสรักวนีออกมาโพสต์ประกาศโสดแล้ว วันที่ สิบเจ็ด เมษายน เบสโพสต์คลิปลง ไอ จี Story ประกาศโสดเป็นเพลงว่าคนโสดอยู่ตรงนี้ คนโสดยืนอยู่ตรงนี้ โสดมากเลย ทักมาจีบได้นะ ล่าสุดทางด้านสมรัก พ่อของฝ่ายหญิงก็ออกมาโพสต์แฉฝ่ายชายว่ามีทั้งเรื่องผู้หญิง เรื่องความไม่แมน และเห็นคาตาว่าง้างมือจะตบลูกสาวของตน